สวัสดีครับสวัสดีวันที่สิบเจ็ดนะฮะ สิบเจ็ดมีนา นะครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เออพอดีนะครับผมก็ทำคลิปให้ความรู้มาเรื่อยๆแหละเนาะนะครับวันนี้ก็มีคอมเมนต์ นะฮะนี่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอ่านคอมเมนต์นะฮะ เนี่ย ในเรื่องของเจ้าเทาเงินด่วนนะครับ นะก็ ผมก็อ่านดูนะคอมเมนต์ก็มันมันสะกิดใจก็ยังแบบเออต้องมาเบรกดูก่อน มันเป็นไก่พิเศษเฉพาะตัวครับ มาพอฟังนะ มันเป็นไก่พิเศษเฉพาะตัวครับเขาก็ไม่ได้ว่ามันไม่เก่งนะพี่เขาก็บอกว่ามันเป็นไก่ เฉพาะตัวครับดีใจกับเสี่ยด้วยที่ได้น้องมานะครับผมการันตีได้เลยว่าสายนี้คมอึดแน่นอนนะแต่ผมก็มีหลายๆคอมเมนต์นะเนาะแต่ผมติดใจคำว่ามันเป็นไก่พิเศษเฉพาะตัวครับ โอเคนะครับ มันมันจะ มันจะส่อถึง นะ ผมฟังแล้วเนี่ยมันจะส่อถึง การจ่ายลูก หรือเปล่า นะครับเฉพาะตัวเขานะนะครับผมตัวเจ้า เทาเงินด่วนตัวเขาเองนะครับ นะส่วนส่วนที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นเป็นชุดน้องนะครับชุดน้องนะครับ ชุดน้องที่ห่างกันประมาณ สามสี่ เดือนนะครับชุดน้องต่อชุดจากเขา แล้วก็จะมีอยู่สามมีแค่สามตัวนะครับชุดน้อง มีแค่สามตัวแล้วก็ มันมีตัวเมียสองผมได้มาแม่หนึ่งนะครับ นะมันจะมีตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งนะครับผมได้มาแม่หนึ่ง นะ ก็พี่แกก็คัดแม่สวยๆให้แล้วอีกแม่หนึ่งแกเก็บไว้นะครับนะ ก็ โอเค มาฟังดูแล้วมันก็แบบเอ๊ะมันมันก็มันต้องก็ต้องลุ้นกันดูอีกทีแหละผมว่า มันก็จะบอกไม่ได้หรอกว่า ไก่พิเศษ นะครับไก่พิเศษ มันจะให้ลูกแบบ มันเนี่ย ได้ไหมหรือให้สายเลือดของเขาเนี่ยขยายแตกตัวได้ไหม ผมว่าถึงเราจะ ทำออกมาได้อาจจะไม่เก่งเท่าตัวเขา แต่ นะแต่ มันก็มีส่วนใกล้เคียง นะครับส่วนใกล้เคียง คล้ายคลึง นะครับผม แบบตัวเขาเองเนี่ย ชนะยกเดียว ตีเงินแสนตีเงินหมื่นเงินพัน เงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเขาตีแค่ยกเดียว ไม่เกินยกเดียว แต่เราเอามาผสมเอามาอันนั้นอันนี้แล้วเราอาจจะไม่แบบ ตียกเดียวชนะเหมือนเขา แล้วเราจะงองอแงเหรอยังไง ก็ไม่งอแงนะ ไปชนะยกสองก็ได้ หรือชนะยกสามก็ได้ หรือยกห้าก็ได้ ขอให้ชนะ นี่คือความหวังนะครับผม แต่เราไม่ได้หวังว่ามันจะต้องเก่งเท่ากับเจ้าเทาเงินด่วนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันมีตัวทะลุมาแบบนั้นเหมือนเขาเนี่ย หรืออาจจะเก่งกว่าก็มี เออ ก็เป็นได้เนาะนะครับ อันนี้มันบอกไม่ได้หรอกนะครับ นะ เออ พออ่านคอมเมนต์แล้วเบรก เบรกแล้วฟังว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นไก่พิเศษเฉพาะตัว เออ นะ ก็ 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 ก็ใช่นะ ก็ใช่ เพราะว่ามันหายากอยู่นะ ไอ้ตียกเดียวเนี่ย เหมือนฟุกนะ มันจะฟุกอะไรตั้ง สามสี่ ไฟท์ มัน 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 มันไม่ได้ฟุกบ่อยขนาดนั้นไก่เนาะนะครับ บางตัวมันก็ตีกระเดือกนอน บางตัวก็อย่างเงี้ยเขาเรียกฟุก ถ้าจะชนะอันเดียวอยู่ตลอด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 ในสนามชนจริงเนี่ย มันไม่ฟุกแล้วนะครับ มันเก่งจริงแล้วครับ มันแม่น มันคมแล้วครับ นะ นะครับ มันแม่นมันคมแล้วนะครับ แต่ผมว่ามันก็มีโอกาสแหละเนาะ มีโอกาสเราก็ไม่ต้องแบบเออไม่ต้องชนะยกเดียวเหมือนเทาเงินด่วนก็ได้ครับ นะ ก็ชนะยกห้าก็ได้ ขอให้มันชนะมากกว่าแพ้นะ ชนะหรือเสมอเป็นตัวดี หรือเสมอเห็นไหม มันมีสามอย่างนะ หนึ่ง หนึ่งชนะเร็วนะครับ หนึ่งชนะเร็ว หนึ่งนะ คืออย่างดีสุดชนะเร็ว ดีที่สุดชนะเร็ว อันสองอัน สองชนะ ก็ไม่รู้อันไหนแหละ แต่ชนะ ยกสุดท้ายก็ได้ ยกห้าก็ได้ ยกอันหกก็ได้ ชนะ สามเสมอ ไอ้สองแยก สองอันนี้ได้ตังค์ สามเสมอ นะ เสมอเริ่ม เริ่มจะไม่ได้ตังค์ละ เสมอ แต่เป็นตัวดี ก็ยังเอามาทำลูกทำแนวได้ นะ ยังมีคนอยากได้นะครับ สาม สี่ เสมอเป็นตัวแย่ เสมอเป็นตัวไม่ดี ก็ยังไม่น่าเกลียด ไม่ได้พาทีมงานเสียเงิน เห็นไหมครับ ไก่มันยังมีอยู่สี่แบบนะ นะครับผม นะ ถ้าไม่อยู่ในสี่หมวดเนี่ย ก็ ก็ไม่ต้องเลี้ยงแล้วเนาะนะครับ นะ ชนะดี ชนะเร็ว ชนะช้าก็ถือว่าได้ชนะ เสมอเป็นตัวดีก็ยังดี แล้วก็เสมอเป็นตัวไม่ดี เสมอเป็นตัวไม่ดีก็ยังดีกว่านะครับ เอามาลูก น้ำส้มไม่พ่อเหรอ มันก็ต้องกินก่อนเหรอ
อืม
โอ้ยไป
อร่อยดี
อืม
พ่อพ่อเลี้ยงไก่ตัวนี้เหรอ
อืม
ไก่พ่อเหรอ
ครับ ขออภัยเติมพลัง เสมอเป็นตัวไม่ดี กับ เอาอีกนะ แพ้ เมื่อกี้อยู่ในหมวดเสมอและชนะ เสมอและชนะสี่หมวด อ่ะ มาหมวดแพ้บ้าง หนึ่ง แพ้เร็ว แพ้ที่แย่ที่สุด แพ้ที่แย่ที่สุด แพ้เร็ว ไม่แพ้เร็วมากเลย แพ้ยกเดียว แพ้แบบยังไม่ได้นอนไม่ได้เลือดออกอะไรเลย จะแพ้แบบวิ่งหนีก่อน ใจแม่งไม่ได้เลย นะ แพ้แบบน่าเกลียดอะ ตียังแบบราคายังไม่ได้อะไรห่างกันมากหรอก ต่อสองหนึ่งสามหนึ่งไปแล้ว แพ้แย่สุด มีแพ้แย่สุดด้วยนะ ชนะยังจะมีชนะดีสุดเลยไง แพ้แย่สุด อ่ะ แพ้ดูดี ขึ้นมาหน่อยนึง แพ้แย่ไม่สุด อืม แพ้ยกห้า แพ้ยกหก เออ ถือว่า เอ้ย ยัง ยังพออยากทำแนวทำสายเนาะ เออ แพ้ไม่แย่สุด แพ้แบบ แพ้ดูดี แพ้ดูดี แพ้ยกห้า แพ้ยกหก แม่ง หมดแรงก่อน เนี่ย แพ้ยกหกเนี่ยหมดแรงก่อน อ่ะ แล้วก็แพ้ดูดีขึ้นมาอีก อ่า แพ้ดูดีขึ้นมาอีก มีแพ้ดูดีขึ้นมาอีกนะ แพ้แบบยกไว้ จับไว้ เออ นะครับ ไม่ตีให้มัน ไม่ตีให้มันวิ่งหนี ไม่ตีให้มันนอน ไม่ตีให้มันเสียหาย แพ้ยกไว้ แพ้ยก เก็บ เขาเรียกว่า โจม โจมซะ อ่า ประมาณนี้ครับ โจมซะ เออ โจมไว้ โจมไว้จะตีตัวใหม่ ไก่ยังไม่ได้แข็ง นะ แพ้แบบยกไว้ นะ เราก็ควรทำนะ บางทีไก่มันไล่อันสาม บางทีมัน มันยังไม่ได้ มันก็ดูก่อนว่า นะ ดูแล้ว โอ้ เขาตีตัวใหญ่เกิน ตีเจอไก่อายุ ตีอะไรก็ว่าไป นี่แพ้ยกไว้ ก็ยังดูดี แล้วก็แพ้สุดท้าย แพ้ดูดีสุด แพ้ดูดีสุด อ่า แพ้แบบ เมื่อกี้แพ้ยกไว้นะ แพ้ดูดีสุด แพ้แบบในสนามซ้อม ไล่แพ้กับเพื่อน ยกเดียว อ่า ยกสองไม่เอาเข้า สี่อย่างเหมือนกันนะครับ แพ้ดูดีสุด แพ้แย่สุด แพ้ใจไม่ได้ วิ่งหนีตั้งแต่ยกแรก ยังไม่เจ็บด้วยซ้ำ ราคายังดีอยู่เลย ยัง ยังไม่ได้ต่อ ยังไม่ได้เป็นรองมากเลย นะครับผม นั่นคือแพ้แย่ แพ้สอง แพ้ยกห้ายกหก ก็แย่ลง แย่น้อยลงมาหน่อยหนึ่ง แย่น้อยลงมาอีก จมไว้นะครับ ยกไว้ น้อยลงมาอีก ไล่แพ้ยกเดียวกับเพื่อน ยกสองไม่เอาเข้า แพ้แบบดูดี เรียงลงมาให้ฟัง เมื่อกี้ชนะเรียงแล้ว นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ แล้วผมจะมาไล่ให้ฟังทำไมวะเนี่ย เอ้ย ถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ไก่เนาะ ถึงถึงไก่ที่แบบผสม อ่าพอถึงพูดถึงไอ้เทาเงินด่วนมันก็เลยแบบเออ อย่างบอกว่าไม่ต้องชนะเร็วเหมือนเขาก็ได้ถ้าเพาะได้เนาะโอเค เจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ ตัดเท่านี้แล้วกันนะครับ โอ้ยงงตัวเองสวัสดีครับ